ยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองภูเก็ตได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติชุมชนท่องเที่ยว OTOP นววิถีบ้านแหลมพันวาเพื่อรองรับการให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ที่บริเวณหาดอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายวรสิทธิ์พุทธจีบนายอำเภอเมืองภูเก็ตได้เปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติหรือ ดีโฮป ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านแหลมพันวาหมู่ที่แปดตำบลวิชิตภูเก็ตโดยมีพัฒนาการจังหวัดภูเก็ตประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารรวมทั้งชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานพัฒนาจังหวัดและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเป็นหน่วยงานในการดำเนินการโดยค้นหาผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เด่นและการทดสอบโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติในพื้นที่บ้านแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดทำโปรแกรมท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป
นายอำเภอเมืองภูเก็ตกล่าวว่าโครงการดังกล่าวนะครับมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการกลุ่มองค์กรและเครือและครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการในชุมชนให้สามารถจัดกิจกรรมที่ผู้บริโภคลงมือทำด้วยตนเองและมีรายได้เพิ่มขึ้นภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นภารกิจอำนาจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพรวมทั้งเสริมสร้างขีดความสามารถและความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนประชาชนมีคุณภาพชีวิตและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นต่อไปครับ